สวัสดีค่ะ หายกันไปนานเลยนะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำวิดีโออะไรให้เพื่อนๆดูกันดี แต่พอดีวันนี้มีเอ่อพัสดุไปรษณีย์มาส่งพอดีนะคะ สองกล่องด้วยกัน ก็เลยคิดว่าน่าสนุกดีถ้าเกิดพลอยมาแกะพัสดุให้ดูว่าเออพลอยได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็กล่องหนึ่งมาจากญี่ปุ่นอีกกล่องหนึ่งมาจาก taiwan เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ กล่องแรกก่อนนะคะ มาจากญี่ปุ่น นี่ส่วนใหญ่จะเป็นหมี bearbrick นะคะ อันแรกเลย อันนี้ก่อนละกัน นี่ค่ะ เป็นหมี bearbrick รุ่นเก่านะคะ ชื่อว่ารุ่น Laundry laundryboy นี่มีรูปตุ๊กตา เห็นไหม น่ารักเลย กล่องมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่นะคะ bearbrick laundryboy น่ารักดี อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ อย่างที่สอง อันนี้ตามหามานานมาก ดีใจมากที่ได้มา คือ bearbrick ร้อยเปอร์เซ็นต์ andywarhol นะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นตัวที่ เอ่อ ค่อนข้างหายากก็คือเป็นตัวที่เป็นผมสีขาวนะคะ ผมสีขาวนี่ ก็ตัวอันนี้ตามหามานานมากไปเจอที่ เอ่อ พี่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาซื้อมาให้ แล้วมันจะเป็นเซตสามตัว แต่ว่ากล่องนี้มันมีแค่สองตัวใส่อยู่อีกกล่องนึง ซึ่งอยู่ในรถไม่ได้เอาลงมานะคะ อันนี้ก็เป็นตัว sixties นะคะ โทษทีค่ะเสียงไลน์ต่อมา เป็นหมีอีกแล้ว หมีตัวร้อย chipanddale นะคะ ก็น่ารักดี เป็นทำมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ chipanddale ค่ะ คิดว่าก็หายากพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะ สุดท้ายแล้วจากกล่องที่จากญี่ปุ่นนะคะ คือตัวนี้ หมี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัว เซเว่นอีเลฟเว่น น่ารัก หมี เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ เดี๋ยวข้างล่างน่ารักดี ตอนนี้เขาจะมาคู่กับตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยแกะกันคู่กับตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย นี่นะคะหมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็เหมือนเดิมทำอย่างนี้ได้มีสี่ร้อยเอาไว้ตรงนี้กัน อ่าอีกมาถึงกล่องที่สองแล้วกล่องสุดท้ายที่จะเอามาอวดวันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่กำลังฮิตอยู่เลยตอนนี้นะคะตื่นค่อนข้างตื่นเต้นเลยทีเดียว กล่องนี้มาจาก taiwan ตัวนี้ astronaut นะคะของ Kasing Lung Space Series เขียนแบบมันตัวนี้เป็นตัวเหมือนพวก softvinyl นะคะทำเป็นตัว astronaut นะคะ ซึ่งสีแดงเนี่ยเขาจะออกแค่ที่ taiwan นะคะ ไม่มีที่ไทย แต่ว่าที่ไทยที่แบบ เพิ่ง popular มากๆไปเลยเนี่ย ก็คือตัวที่เพิ่งออกที่ เจ พี Toy นะคะ ก็คือตัวสีเหลือง กับตัวสีเทา ซึ่งตัวสีเทาอ่ะเป็น Exclusive ของประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ตัวสีเหลืองไม่ได้ Exclusive แต่ว่าเหมือนคราวนี้ที่เขาเอามาขายค่อนข้างมีน้อยนะคะ แล้วพอดีว่าแบบพลอยได้ คือแบบมีพี่คนนึงเขาใจดีมากนะคะ ให้ตัวสีเทาพลอยมาเพิ่มนะคะพลอยก็เลยได้ตัวสีเทาเนี่ยเอาไปแลกกับตัวสีแดง ก็คือเหมือนเราเอาตัว Exclusive ของประเทศไทยอะไปแลกกับตัวสี Exclusive ของคน taiwan มา ก็เลยได้มาเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยเพื่อนๆน่าจะอยากจะเห็นรีวิวแบบแกะออกมาดูกัน ก็พลอยก็จะมาทำให้ดูว่าแบบแพ็กเกจแบบเนี้ยมันแกะยังไง เออ ให้แบบเหมือนสมมติบางคนอยากจะเก็บแพ็กเกจอันนี้ไว้ ถ้าเกิดเราดึงออกมาอย่างนี้เลย ไอ้ตรงกระดาษข้างหลังมันก็จะพังใช่ไหม เออ ก็จะทำให้ดูว่าแบบมีวิธีแกะไงนะคะ แล้วก็เอามารีวิวตัวนี้ให้ดูกัน อันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มา แต่ว่าแอบเสียใจนิดหน่อยเพราะว่า ตอนที่ไปเอาอ่ะ คือโดนภาษีด้วยอ่ะ แล้วแบบเหมือนเราไม่ได้ซื้อใช่ป่ะ เราแค่ส่งตัวสีเงินไป แล้วเพื่อนที่ taiwan ก็ส่งตัวสีแดงมาให้อย่างเงี้ย แล้วแบบโดนภาษีไปแบบห้าร้อยกว่าบาทแค่ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ คือแบบ เออ แต่ว่าพลอยก็ไม่ได้ไปแบบร้องเรียน คือจริงๆสามารถไปร้องเรียนได้ตรงศุลกากรตรงแจ้งวัฒนะใช่ไหม แต่พลอยก็แบบไม่ได้ไปเพราะว่าเหมือนอุตส่าห์แบบไปเอาแล้ว เราก็อยากได้ของ เราก็ไม่อยากเที่ยวไปเที่ยวมาอะไรเงี้ย อืม ก็เลยเออเอามาเลยละกัน แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะ เพิ่งได้มาวันนี้สดร้อนเลย แล้ววันนี้ก็ตอนนี้คือทำวิดีโอตอนประมาณ ตีหนึ่งกว่าแล้ว เพราะว่าวันนี้ไปทานข้าวมา ก็ ยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกว่าพวกนี้ที่พามารีวิวอ่ะไม่ได้ขายนะคะ ก็คือพลอยมี Facebook Fanpage เออชื่อ Ploy Toys นะคะ ไปติดตามกันได้ ซึ่งจะมีขาย bearbrick ขายพวก soft อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เอามารีวิวไม่ได้ขายนะคะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเออมี feedback คอมเมนต์อะไรยังไงก็ทิ้งไว้ได้ใต้วิดีโอนะคะ แล้วก็ฝากไปติดตาม Facebook กับ Instagram ของพลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ทิ้งชื่อไว้ให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ